มาดูนะครับวิธีการ เปิดบล็อก สำหรับตลับต่างๆนะครับอันนี้นำตลับทองคำอิตาลีนะครับ ตลับทองอิตาลีนะครับมาสาธิตให้เพื่อนได้ชม มันจะมีสองด้านถูกต้องไหมครับเราจะต้องมาดูด้านที่ภายในเล็กที่สุดเพื่อที่จะมาเปิดบล็อก จะเปิดบล็อกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ตลับพวกนี้จะทำขนาดพื้นที่ภายในมาไม่เท่ากัน จะมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับที่มีขนาดกว้างกว่า เป็นการออกแบบเพื่อให้มีการสไลด์ฝาได้นะครับในกรณีเราประกบฝาหน้ากับฝาหลังไม่ตรงกันน่ะมันจะมีพื้นที่กว้างกว่าเพื่อที่จะให้เราขยับสไลด์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดบล็อกแค่อันเดียวที่สุดอันเดียวอันเดียวก็พอนะครับให้เลือกด้านที่เล็กที่สุด ด้านที่ภายในแคบที่สุดเป็นการเปิดบล็อกตัวเมียนะครับ อันดับแรก เราก็จับเวอร์เนียร์มาวัดเลยนะครับ ครับ วัด นะครับ ความ สูงอ่ะอันนี้ สามสี่แปดเจ็ดนะครับ ครับ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด นะครับ ความกว้างวัดจุดใดจุดหนึ่งนะครับอันนี้เอาล่างสุดเลยแล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ สามสี่แปดสอง ครับ เดี๋ยวนั้นมาถึงวัดตรงๆนะครับเอาใหม่นะ เนี่ย สามสี่เจ็ดสามเมื่อกี้ขอไปนะครับ ความกว้างบ้าง ตรงๆนะครับ ยี่สิบสามแปดสี่ จะเห็นได้ว่า หน้ากากด้านหน้าตัวนี้ พื้นที่เล็กกว่าด้านขวาอ่าด้านด้านด้านซ้าย ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำตัวนี้นะครับมาการอ่ามามาเปิดบล็อกนะครับ วิธีของผมนะครับก็คือเราก็นำอะคริลิกซีมินนะครับ อะคริลิกซีมินมานะครับ แล้วเราก็ทำการ ใช้ดินสอ นำกดตลับผ้าเรานะครับวาดเส้นภายในนะครับวาดเส้นภายใน แล้วก็เหลือขอบข้างด้านละ หนึ่งจุดห้า เซนถึงสองเซนครับเราก็จะได้ บล็อกตัวเมียแล้วนะครับ พอพอได้บล็อกตัวเมียเสร็จแล้วนะครับเวลาเพื่อนๆแต่งนะ ขอแค่ให้เหลือเส้นดินสอไว้นะครับมันจะได้ไม่ฟิตมากเกินไปนะครับเวลากดฝาแล้วก็มาประกบมันจะประกบง่ายนะครับเสร็จแล้วพอเราได้บล็อกตัวเมียเสร็จแล้ว เราก็จะมาเปิดบล็อกตัวผู้นะครับอันอันอันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเป็นบล็อกตัวนี้แล้วกันพอดีผมหาสี่เหลี่ยมไม่เจอนะฮะ แล้วก็ย่นไส้ดินสอมานะครับ วางนะครับให้เขาสีกับตัวนี้ อย่างเงี้ยอ่า จะทำให้ดูนะครับ อ่าย่นไส้ดินสอมา แล้วก็ปาดเข้าในใน ให้มีช่องไฟ นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีช่องไฟ หนึ่งมิล อ่ามีช่องไฟภายในหนึ่งมิลแล้วก็ฉลุออกมาก็จะเป็นบล็อก ตัวผู้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ทำบล็อกนะครับในกรณีนะครับ ก็คือทำอันเดียวในกรณีในกรณี ตลับสองด้าน ส่วนมากจะไม่เกิดขึ้นกับพระที่เป็นสี่เหลี่ยมสักเท่าไหร่ พระวงรีวงกลมก็ไม่เกิดไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่ตลับที่เป็นเสมงเสมานะฮะตลับที่เสมาอย่างนี้ อย่างนี้อะไรพวกเนี้ย การการทำตลับของเขานะ บางที ฝั่งตรงข้าม มันจะบูดเบี้ยวไม่เท่ากัน ต่อให้เราทำอันที่ฝั่งที่เล็กกว่า ก็ยังใส่ไม่ได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเปิด สองบล็อกเลย ในบางตลับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ยกกรณีนะฮะ อ่าเวลาที่เราเอามาแล้วโอ้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่า ขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เท่ากันแต่มันเกี่ยวกับจังหวะ บิดเบี้ยวโค้งงอพวกนี้มันเบี้ยวไปด้วยอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องเปิดบล็อกสองตัวนะครับ เปิดบล็อกสองตัวเราก็ต้องคุยกับลูกค้านะครับว่า ในในตลับอันเนี้ย มันมันเบี้ยวมันมีมันต้องเปิดบล็อกถึงถึงสองตัวเนี่ย เราก็ต้องบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ ในการที่จะเปิดบล็อกทั้งสองอันเพื่อที่จะมาทำงานชิ้นเนี้ย นะครับซึ่งมันเป็นการเสียเวลามากเราจะอิงจากการทำงานมือนะครับ อิงทุกอย่างจากเพื่อนๆที่เลี่ยมพระด้วยงานมือนะฮะในเรื่องของราคานะฮะ อย่างพระที่ตลับใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราวัดภายในก่อนเลยนะครับ วัดภายในอันนี้ภายในได้สิบมิลนะครับ เราก็ต้องใช้แกนกลางแปดมิลนะครับ แล้วบวกฝาหน้าฝาหลังด้านละหนึ่งมิลก็เป็นสิบมิลเต็มพอดีนะครับเวลากด เวลาใส่เข้าไป จะเกิดความสวยงามมากๆเนื่องจาก ชิ้นงานไม่สามารถโยกโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังได้ ถ้าเราทำหลวมเกินไปนะครับ นะครับก็จะโยกได้นะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ส่วนค่าเลี่ยมนะครับ ก็ดูถ้าแกนหนาเราก็ต้องบวกเพิ่มไปด้วยนะครับ ดูตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเองนะครับ สวัสดีครับ อ้ออันนี้ตลับ จากร้านคุณบอยนะครับ เบอร์มือถือมงคลนะฮะ สวยงามมากนะครับ ทองอิตาลีนะครับ ไม่ลอกไม่ดำนะฮะ